คือเขานั่งกันอยู่2โต๊ะทานน้ำทานอาหารตามปกติเลยค่ะสักพักสักครู่หนึ่งเขาก็เริ่มหยิบอุปกรณ์ต่างๆอะค่ะออกมาวาง ไม่ทราบว่าได้แจ้งขอใช้พื้นที่หรือเปล่านะคะช่างก็ได้แจ้งกลับมาทางเราว่าลูกค้าเป็นคนเลือกที่นี่แล้วก็แจ้งเขาว่ามาทำที่นี่ได้ คือเมื่อวานนะคะช่วงเย็นคือปุ้ยอะเพิ่งถึงร้านสักประมาณ5 โมงเย็นนะคะตามปกติเลยก็คือเราเข้ามาช่วงบ่ายๆ พอมาถึงเนี่ยค่ะก็จะมีลูกค้านั่งอยู่โซนโต๊ะตามภาพอะนะคะครั้งแรกเนี่ยที่เห็นก็คือเขานั่งกันอยู่2โต๊ะทานน้ำทานอาหารตามปกติเลยค่ะสักพักสักครู่หนึ่งเขาก็เริ่มหยิบอุปกรณ์ต่างๆอะค่ะออกมาวาง ไอ้เราก็หันมามองว่าเอ๊ะเขาทำอะไรก็เลยมาที่เคาน์เตอร์สอบถามน้องน้องๆพนักงานว่าลูกค้ามาทำอะไรเหรอ นะคะ ครู่เดียวค่ะสักประมาณ5 โมง5 โมง 10อะค่ะ ทางลูกค้าก็ได้เอาเครื่องทำเล็บเครื่องทำเล็บอุปกรณ์ทำเล็บอะค่ะมาวางตามโต๊ะ คือจากนั่ง2โต๊ะเนี่ยก็เริ่มเป็น4โต๊ะ นะคะแล้วก็เริ่ม paint เล็บกัน paint เล็บกันตั้งแต่5 โมงเย็นเราก็ตกใจว่าเอ๊ะเขาขออนุญาตหรือยังก็เลยไล่ถามพนักงานนะคะว่าลูกค้าได้ขออนุญาตหรือยังพนักงานแจ้งแต่ว่าลูกค้าเข้ามาใช้บริการเป็นลูกค้าตามปกติ สั่งอาหารเครื่องดื่มเป็นลูกค้าที่มาใช้บริการแต่ไม่ทราบจริงๆว่า มานั่งเพ้นเล็บกัน เราก็ได้ถามว่าไม่ทราบว่าได้แจ้งขอใช้พื้นที่หรือเปล่า นะคะช่างก็ได้แจ้งกลับมาทางเราว่า ลูกค้าเป็นคนเลือกที่นี่แล้วก็แจ้งเขาว่ามาทำที่นี่ได้ ค่ะเรื่องทั้งหมดก็มีอยู่คร่าวๆประมาณนี้โดยหลังจากเกิดเหตุการณ์นะคะเราก็นั่งคุยกันว่า พี่จะทำยังไงดีเพราะว่ามีลูกค้าค่ะที่เข้ามาใช้บริการแล้วเขานั่งอยู่ถัดจากตำแหน่งที่เขาทำเล็บอะค่ะแค่โต๊ะถัดกันนะคะมาในช่วงเวลานั้นแล้วเขาก็สั่งออเดอร์แล้วเขาก็เหมือนเขาได้กลิ่นนะคะเขาก็แอบมานั่งตัวเคาน์เตอร์แป๊บนึงแล้วสักพักเขาก็เช็คบิลออกไปเลยโดยที่มีทีท่าที่ไม่พอใจเราก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจว่าเราจะต้องจัดการตรงนี้ยังไงดีก็เลยออกมาโพสต์เพื่อขอโทษลูกค้านะคะ หลายๆคอมเมนต์อะนะคะก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่จัดการในทันทีด้วยความที่ลูกค้าค่ะมีอยู่หลายโต๊ะ และการที่เราออกไปพูดหรือว่าออกไปเตือนอย่างเงี้ยค่ะใช่ทำได้แต่อาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทหรือมีปากเสียงเนี่ยค่ะซึ่งอันเนี้ยเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ทีนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์นะคะ ทางช่างทำเล็บอะค่ะเขาก็มีการโทรมานะคะอยู่เรื่อยๆแล้วก็แชทมาทางเพจว่าขอได้ไหมขอให้ลบคลิป แล้วลบไม่ลบคลิปสิลบโพสต์ใช่ค่ะขอให้ลบโพสต์อะนะคะคือทางเราก็ชี้แจงไปชัดเจนว่าเราขอสงวนสิทธิ์ที่จะไม่ลบโพสต์หากถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่เป็นทางร้านออกมาขอโทษเองอะค่ะเป็นลูกค้าที่ไปโพสต์เองว่าร้านเนี่ยอุ๊ยเขาทำเล็บอะเขามีคนมาทำเล็บด้วยเหรอเขาอนุญาตคนมาทำเล็บด้วยเหรอเพื่อว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ มันมีผลกับเราโดยตรงกับทางร้านแล้วมันก็จะมากกว่าการที่เราออกมาโพสต์ขอโทษซะเองด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของความเหมาะสมนะคะ ทางร้านเองก็ควรมีมาตรการหรือการบริการที่รอบคอบกว่านี้นะคะส่วนลูกค้าก็ควรจะพิจารณาสถานที่ให้เหมาะสมกับสิ่งที่ลูกค้าอยากใช้บริการ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ